เสียงลมพัดแรงบนยอด PhuMakhuea ในเช้าวันนี้ทำให้บรรยากาศยิ่งตึงเครียด หลังจากเหตุปะทะระหว่างทหารไทยและกัมพูชาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เสียงปืนที่เคยดังก้องยังคงหลงเหลือในความทรงจำของชาวบ้านในพื้นที่ ขณะที่ฝั่งกัมพูชาได้ส่งทหารชุดสำรวจเข้ามาในพื้นที่อีกครั้ง เพื่อสำรวจความเสียหายและตรวจสอบจุดยุทธศาสตร์ตามแนวชายแดน ท่ามกลางความหวาดระแวงของทุกฝ่าย รายงานจากพื้นที่ระบุว่าทหารกัมพูชาหลายสิบนายในชุดพรางเต็มรูปแบบ เคลื่อนกำลังเข้ามาบริเวณเนินเขาใกล้ PhuMakhuea อย่างระมัดระวัง บางส่วนถือกล้องส่องทางไกลและอุปกรณ์บันทึกภาพ พวกเขาเดินสำรวจร่องรอยการสู้รบที่เพิ่งเกิดขึ้น ทั้งหลุมระเบิดเศษกระสุนและร่องรอยการเผาไหม้จากการปะทะเมื่อคืนก่อน การเคลื่อนไหวครั้งนี้ทำให้เจ้าหน้าที่ฝั่งไทยต้องยกระดับการเฝ้าระวัง และเตรียมกำลังสนับสนุนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความหวาดกลัว หลายครอบครัวไม่กล้าออกไปทำไร่ทำสวนเหมือนเดิม เสียงเครื่องยนต์ของรถทหารกัมพูชาดังขึ้นเป็นระยะเหมือนเป็นการข่มขวัญ และทุกครั้งที่มีเสียงดังจากฝั่งโน้น หัวใจของชาวบ้านก็เต้นแรงด้วยความวิตกว่าจะเกิดเหตุซ้ำอีกหรือไม่ ฝั่งกัมพูชามีการถ่ายภาพพื้นที่อย่างละเอียด เหมือนกำลังรวบรวมหลักฐานหรือทำแผนการเคลื่อนไหวบางอย่าง ท่าทีของพวกเขาเคร่งขรึมและระวังตัวสูง ไม่พูดคุยกันมากนักแต่ดูเหมือนจะมีภารกิจบางอย่างที่สั่งตรงมาจากผู้บังคับบัญชาระดับสูง ขณะเดียวกันหน่วยลาดตระเวนไทยได้สังเกตความเคลื่อนไหวเหล่านี้อย่างใกล้ชิด มีการรายงานต่อศูนย์บัญชาการชายแดนเพื่อเตรียมแผนรับมือหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดอีกครั้ง สถานการณ์ยังไม่ถึงขั้นปะทะแต่ความตึงเครียดยังคงอยู่เต็มพื้นที่ PhuMakhuea ที่เคยเป็นเพียงภูเขาสงบ กลับกลายเป็นพื้นที่แห่งความระแวดระวังและความกลัว ทุกสายตาจับจ้องไปที่ขอบป่าซึ่งอาจกลายเป็นสมรภูมิอีกครั้งได้ทุกเมื่อ ไม่มีใครรู้ว่าการสำรวจของทหารกัมพูชาครั้งนี้เป็นเพียงการตรวจสอบทั่วไป หรือเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ใหญ่กว่านั้น แต่สิ่งที่ทุกคนรู้แน่ชัดคือบรรยากาศที่นั่น น่ากลัวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน